โชว์ฟอร์ม วิภาวี ลูกตบสาวยางทำคะแนนสูงสุดให้ทีมวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบสาม ตบลูกยางสาวไทยเอาชนะ แคนาดาศึกการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม เรียกได้ว่าวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบสาม ในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ที่ทีมชาติไทยได้ทำคะแนนสูงสุดในเซตที่สอง โดยทางทีมตบลูกยางสาวไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะ แคนาดาขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด คะแนนเอาชนะในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสิบหก ที่ผ่านมา เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากับ วิภาวีสีทอง ที่ลงเล่นในสนามเป็นตัวจริงแทนสาว อัชราพรคงยศ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการพบอิตาลีโดยเธอนั้นได้ทำคะแนนรวมสูงสุด สิบแปด คะแนนมาจากการตี สิบหก คะแนน การบล็อก หนึ่ง คะแนนและเสิร์ฟ หนึ่ง คะแนน อันดับสอง ชัชชุอรโมกศรี สิบเจ็ด คะแนน อันดับสาม พิมพิชยากกรำ แปด คะแนน อันดับสี่ ทัดดาวนึกแจ้งทำ เจ็ด คะแนน อันดับห้า หัตถยาบำรุงสุขทำ หก คะแนน ทั้งนี้ วิภาวีสีทอง ยังผลงานส่วนตัวรางวัลตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลล่าสุด ซึ่งเธอสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งหัวเสา และบีหลังก่อนที่ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women's Nation League สัปดาห์แรกที่ประเทศตุรกี จะถูกเรียกเป็นหนึ่งใน สิบสี่ ผู้เล่น ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ได้เข้ามาเสริมเกมรุกให้กับทีมลูกเกยอ่างสาวไทย หลังจากแข่งขันจบวิภาวีได้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกหลังได้ชัยชนะว่า รู้สึกดีใจมากจนพูดไม่ถูก ขอบคุณโอกาสขอบคุณพี่ๆร่วมทีมที่ช่วยให้มั่นใจในตัวเองและก็เพื่อนๆในทีมที่ support กันและกัน รวมถึงขอบคุณแฟนๆทางบ้านที่ส่งกำลังมาให้ตลอดก็เชียร์กันต่อด้วยนะคะ